พี่หลิน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับเจ้าหายแป๊บซี่แฟมิลี่นะคะ
<laughs> พี่รักพูดครับ
วันนี้ก็พบกับช่อง พายเป๊ปซี่ Family นะคะ
ครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้น้องรักมีอะไรครับ
1 2
นี่เรามีกล่องพัสดุนะคะจาก
3
ลูกสามนับยังไงได้สามมานับสิ
ก็มีกล่องพัสดุจากพ่อแม่
ได้นะ ได้นะ
FC นะครับผม วันนี้นะครับ
อันนี้ของหนึ่งสองนี่เป็นของคุณพี่เอ๊ะนะคะ
คุณพี่เอ๊ะนะครับ2กล่องนะครับผม คุณพี่เอ๊ะ
ให้ควันให้ครอบครัวเราหนึ่งกล่อง
ให้ครอบครัวเรา1กล่อง
อันนี้ ฝากให้คุณหมอนะคะ
คุณหมอที่รักษาพี่เป๊ปซี่นะครับ1กล่องนะครับ คุณหมอที่หล่อที่สุดใน
ยกของคุณหมอออกลูกนี่อันนี้ของคุณหมอ
3,000 ไร่นะครับ อันนี้เอาไว้ให้คุณหมอแกะเองนะครับผม
ผมไม่อยาก
เดี๋ยวเรามาดูของคุณพี่
เรามาแกะของเรานะครับ
เอ๊ะก่อนนะคะ
ของคุณพี่เอ๊ะนะครับ
มะนาวมาลุ้นกันนะ
มาลุ้นกันนะครับ ผมว่ามีอะไรข้างในนะครับผม ว่าก่อนอื่นนะครับ เราต้องขอขอบคุณพ่อแม่
เอามือออก
FC ใจดีทุกท่านนะครับ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family นะครับผมคุณป้าเฟื่องนะครับ ผมฝากคะแนนมาให้ตั้ง 10,000 คะแนนนะครับ ผม ให้ใช้สอยในครอบครัวครับซื้ออาหารให้พี่เป๊ปซี่อย่างนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ผมแกะออกมาแล้วครับเป็น
โอ้หมูแผ่น
หมูแผ่นนะครับ ผมนี่ครับเป็นหมูแผ่นนะครับ ผมขอบคุณนะครับ
เยอะมากเลยนะ
เยอะเลยครับผม นี่ครับเต็มเลยนะครับผม
เดียว
นี่ครับขอให้คุณพี่เอ๊ะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับไปมือกล่องแล้วนะครับ
ว่าง
วันนี้ก็หลังจากที่ห่างหายกล่องพัสดุมานานเลยนะครับ
อันนี้เป็น ของคุณแม่สายสมรนะคะ
อันนี้คุณแม่สายสมรนะครับ ผม อีกกล่องนะครับเป็นของคุณแม่สายสมรนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ คุณแม่ลงมือแกะเองเลยนะครับ น้องนารินก็เอาไปแล้วนะครับ ผม
ให้ก่อน
น้องนารินนะครับ
ป้าแปะ มันคือป้าแปะ
คุณตาไปไหนมาครับ คุณตา จีนาตา ฮะ
โอ
โอ้เป็นข้นมนะครับ ผม
น้ำพริกกากหมู
น้ำพริกนะครับ เป็นเครื่องอาหารแห้งนะครับผม
ยอเผ็ด
แล้วก็กากแคบหมูนะคะแคบหมู
แคบหมูครับเป็นอาหารนะครับ
มด
ผม
โอ้
เป็นอาหารนะครับ
เดี๋ยว
มด
นี่ครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคุณแม่ชายสมรนะครับ ผมคุณพี่เอนะครับ ผมที่รักและดูครอบครัวพี่เป๊ปซี่นะครับ
มีมด
ผม วันนี้ก็คุณตาไม่รู้มาจากไหนคุณตา จีนาจูตา คุณตามาแต่ขี่รถเที่ยวนะครับ ผมคุณตามาหาเจ้าหนุ่มนะครับ วันนี้เจ้าหนุ่มของเราไม่อยู่บ้านครับ เจ้าหนุ่มไปแล้วนะครับ ก็คิดถึงเขาเหมือนกันนะครับ ก็เคยเห็นเขายืนโยก อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เลยคิดถึงเขานะครับคิดถึงเขาเหมือนกันครับพ่อแม่ FC ครับ นี่ครับก็จะเห็นที่เก่าๆอย่างเงี้ยครับ ผม ก็เห็นเขาทุกวันนะครับ ตื่นเช้ามาก็เห็นเขาเก็บกวาดที่นอนให้เขาก็คิดถึงเป็นธรรมดานะครับ ผม วันนี้ ก็จะพาพี่เป๊ปซี่ออกเดินนะครับ แก้ความคิดถึงพี่หนุ่มหน่อยนะครับผม ถ้าอยู่แต่ประจำก็จะคิดถึงแต่พี่หนุ่มเกินนะครับผม พี่เป๊ปซี่ของเราก็อาการกินยาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับผมต้องขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมน้องน่ารัก พี่เป๊ปซี่หยุดไม่สบาย หลายวันมีอะไรโชว์แม่แม่ FC บ้างไหม
มีโชว์พิเศษให้แม่ FC
อ๋อมีโชว์ด้วยเหรอกวนๆเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
สำหรับวัยรุ่น
วัยรุ่นอ๋อฉบับวัยรุ่นอย่างนี้เหรอ อ๋อฉบับวัยรุ่นมันต้อง อยากกินตีนไก่อย่างนี้เหรอ
โอ้ทำเป็นไหม
ทำเป็นเหรอครับ โอ้
ทำเป็นหรือเปล่า
เคยเห็นแต่น้อง อะไรนะที่เขาเคาะปากเขาน่ะ เออ แล้วถ้าตีนไก่ก็ต้องเคาะขาสิใช่ไหม
ใช่
<laughs> แล้วพี่เป๊ปซี่ทำเป็นไหมน้องน่ารัก
รอลุ้นนะต้องรอลุ้น
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมมีโชว์ให้แม่แม่พ่อซีครับไม่รู้ว่าจะโดนช้อนแกงหรือเปล่าพี่เป๊ปซี่ครับไปเต้นท่านี้นะครับผมอยากกินตีนไก่นี่ไม่ใช่แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่าพี่เป๊ปซี่จะทำเป็นไหม
พี่เป๊ปซี่ไม่สถานต่อขวดเนาะ
<laughs> น้องน่ารักบรรยายต่อลูก
เอาเลย
เริ่มโชว์แล้วนะ ไม่ได้โชว์มานานแล้วนะ
ไม่ได้โชว์มาเนิ่นนานนะ
ลุงขา ตามมือลงตาม ขายกอยากกินตีนไก่เลยเด้อนวดมือมามือ มา
ทำได้หรือเปล่า
ขามือ
ไม่มีเพลงซะด้วย
นวดแล้วนวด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 มือนวดมือนวดนวดนวดมือมา มันมีเพลงอยากกินตีนไก่เลยอยากกินตีนไก่ตีนไก่อ่ะ นวดดินวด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 ดินวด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 อยากกินตีนไก่นวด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 ดินวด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 
กลางเลย
แค่นี้เนาะ
เป็นท่าสุดพิเศษให้มอบให้
นิดหน่อยเนาะ อยากกินตีนไก่
<laughs> แม่แม่ FC นะ
โดนช้อนแกงนะพี่ FC นะ
ที่บนนานตูนสันเครื่องจ้ะ
อุ้ยดิ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
อยากโดนช้อนแกงเหรอเอาอีกทีนี่เอาอีกทีนี่ขายกขาสูง ขาสูงเอามือมานวดสูงมือ
เดี๋ยวโอ้กล้องยังไม่พอ
นวดอยากกินตีนไก่อ่ะนวดมือนวดนวดนี่นวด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 ดินวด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 
ท่าพิสดารมอบให้แก่แม่แม่ FC นะ เป็นท่าสุดเซอร์ไพรส์
พอแล้วต่อเอาเป็น ต่อเอานะเป็น มา
ความเร็ว
โชว์นิดๆเนาะก่อนงานแล้ว
ใช่ อันนี้เป็นโชว์นิดๆหน่อยๆนะคะ
วัดที่ข้างวะ ในบ้านนะ
เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน
ตัวน้อยคือตัวนั้น
เฮ้ยโชว์ตูดทำไมเนี่ย
เดี๋ยวโชว์เดินตรงนี้สักรอบก่อนไง
โอ้โหกัน
เดี๋ยวไปดักข้างหน้าเลยก่อนไง
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณพ่อจะพาพี่ซี่ไปเดินนะคะ เดินมาแล้ว เดินขึ้นมาแล้ว บรรยากาศตอนนี้ก็คือ ฝนเพิ่งหยุดตกนะ เมื่อไม่นาน ฟ้าก็จะครึมๆนิดๆนะคะ วันนี้ไปเดินเล่นไหนคะ
ครับรอบเหมือนเดิม
เดินรอบเหมือนเดิม
ให้หายคิดถึงพี่หนุ่มครับ
อ๋อ พี่หนุ่มกลับบ้านแล้ว
เป็นไง ถ้าเมื่อกี้โดนช้อนแกงไหม
<laughs> พี่ซี่คง เนื้อหนังไม่สะทกสะท้านอะไรกับขวดหรอกมั้งคะ <laughs> เพราะว่าพี่ซี่นี้ เนื้อหนังค่อนข้าง <laughs> หนังเหนียว
กี่นาทีละ
เจ็ด เจ็ด <laughs> มียักคิ้ว มียักคิ้ว
เพิ่งหายไม่สบายก็มีโชว์เลยเนาะ
อ๋อ <laughs> ใช่
เรียกรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆจากแม่ๆนะ ใช่ไหม
ใช่
เรียกรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับ
แม่ FC คิดว่าเป็นไงคะท่าของพี่เป๊ปซี่ท่านี้
อยากกินตีนไก่นะครับอยากกินตีนไก่
<laughs> นี่มีท่าใหม่เข้ามาอีกแล้วค่ะจะลืมท่าเก่าหรือเปล่า <laughs> มีท่าใหม่อย่าลืมท่าเก่านะ
ยัง
ไม่ <laughs>
ผมก็จะไปเดินคนเดียว ตั้งใจ
โอ้โห อีกละ <laughs> อีก2 นาที
บักขึ้นมากับคุณพ่อไหม
ฮะ
มาไปคลิปเบื้องสูงก็ได้ไหม
โอเค
เอา ครับต่อไปก็มาปิดคลิป ภาพเบื้องสูงนะครับผม อยู่บนหลังพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่ครับน้องช้างเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมจะพาเที่ยวนะครับพา น้องเดินเที่ยวหน่อยครับผม มาน้องน่ารัก
พาเดินเที่ยว
เดี๋ยว หนูปิดคลิปเลย โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้องน่ารักปิดคลิปเลยครับสิวเริ่มขึ้นเยอะแล้วนี่
บูลลี่ บูลลี่
โอเคครับปิดคลิปเลยครับ
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมรักคิดถึงห่วงใยครับสวัสดีครับ